มาบนแค่กรุงเทพ
อืม
ครับ
เขาเจ้ามาบนเขาเจ้าสำเร็จเขาเจ้าเลยมาถวายพระครูล้านสอง
โอ
อืม
้
มาอย่างเนี้ย
อืม ก็เลยดังมาเลย
มันดังก้อนหนานั่นอยู่มันดังอันนี้หกโมงนี่คนมาเต็มแล้วทั้งใครว่ารถทัวร์มาลง
ดังก่อน
มือละสองคันสามคันแต่รถทัวร์
โอ
รถตู้รถหยังมา
้ ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่กับแม่เพชรนะครับผมข้างหน้านี่ก็คือว่าเป็นสถานที่ไว้ให้ญาติโยมนะครับ ได้มาทำบุญนะครับ มาเสี่ยงทายมาขอโชคนะครับ ที่วัดป่าดอนผู้นะครับ ผมวัดป่าดอนผู้จับ จี พี เอส มาก็ถึงนะครับเนาะสำหรับวัดป่าดอนผู้นะครับ คือเขาได้โชคได้ลาภกันนะครับ ผมเขาก็เลยมีแรงศรัทธาที่จะมาขอพรขอโชคกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เขาถูกกันสองล้านนะครับสองล้านเนาะก็เลยมาแก้บนนะครับ ผมก็ได้แนวทางมาจากที่นี่แหละครับ ผมมาขอโชคเองมาอะไรเองนะครับ มีโชคมีลาภนะครับ ผมก็มี คนอ่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ ให้ความสะดวกนะครับ ผมมาขอโชคขอลาภกันได้นะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางกับแม่เพชรกันครับเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
คนหาเบอร์โทรเลยเห็นว่าสันเลยโทรมาสันเขาโทรมาหาแม่แม่น
โอ้เบอร์โทรคุณแม่ เบอร์โทรเป็นโทรศัพท์เป็นอะไรครับแม่ครับ
ฮะ
โทรศัพท์เสียพัง
โทรศัพท์แม่พัง บ้านนี้แจ้งเข้าเจ้าแต่เข้าเจ้าสิว่าแม่อันอันนั้น
โอ้ เจอแม่เพชรแล้ว
เข้าเจ้าสิว่าแม่อันอันนั้นแม่สิปิดโทรศัพท์แม่ไม่ได้ปิด
โทรศัพท์พังบ่แม่
โทรศัพท์แม่พังมันติดอยู่
เบิกทรัพย์มานี่
มันติดอยู่แต่ว่ามันอัน
อืม อืม
มันตัดเองพอโทรขึ้นอันวัดอยู่กับลูกไผ่น้อยเฮ็ดลองเบิง
ครับ อืม
บอกบอกลูกไผ่โทรขึ้นโทรลองเบิงดูหน้ามันสั่นมันโทรโทรแล้วมันบ่ได้ตัดมันตัดสายไปตัดสายไปแล้วมันโทรขึ้นเสยแต่ว่ามันกดบ่ได้หน้าจอมันเฮ็ดบ่ได้
ครับ
สวัสดีแม่เพชรจ้า
มันเขียนมันเลย
ครับสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้มาตามแนวทางเช่นเคยนะครับ ไหนแม่แม่เล่าให้ลูกฟังหน่อยครับ อะไรที่เขาว่าเขาถูกสองล้านนี่เขาคือเขาได้โชคเหรอครับเขามาบนเหรอแม่
เขาว่ามาบนได้อีหลีบ่แม่
แม่นเขามาบ่นมาขอ
บอกพี่กัดวัดหน่อยค่ะอยู่ไสเนี่ย
วัดวัดป่าวัดป่าดอนผู้วัด
ครับ
บ้านดอนผู้หมู่หมู่สิบ
อืม
เพราะว่าเขาเจ้ามาหาลางคนเขาเจ้าว่าเขาลงไปบ้านบ้านนาผู้
โอ
อืม
อันนี้อันนี้ดอนผู้
้ ดอนผู้
อันนี้ดอนผู้
ดอนผู้ตำบลหนองนาคำหมู่หมู่หมู่สิบ
ครับ
ตำบลหนองนาคำอำเภอเมียงเฮาล่ะ
จับ จี พี เอส มาฮอดบ่แม่
ฮอดเขาเจ้าจับ จี พี เอส ละมา
คือว่ายินข่าวว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แรงอีหลีบ่ค่ะ
แม่นเพิ่นมา
เขามาบนได้บ่จ้า
ได้เขามาบนได้ ก็มันเสียนเวอหวาอะไรตอนนี้ก็เขามาบนล่ะเขามาบนแล้วเขาเขาแบบว่าเขาเป็นหนี้เป็นสินหลาย
เออ
เขามาบนแล้วเขาเลยสำเร็จ
ค่ะ
เขาสำเร็จแล้วบัดนี้เขาบอกหมู่อีกหมู่มากก็สำเร็จอีกว่า
อืม
โอ้
ซั่น
ปากต่อ
เขาถูก
เขาก็เลยอันนั้น
ปาก
เขาถูกเขาได้โชคเหรอครับแม่
เขาได้โชคแล้วเขาได้มาด้วยวิธีใดแต่ว่าเขาได้คือเขาหมดหนี้หมดสินจังซี่นะ
เออเขาจะมาขอดิ
โอ
เขาเจ้าหมดหนี้หมดสินเขาเจ้าก็มา
้
อืม
ขอแล้วเพิ่นก็บอกว่าอั่น
อันนั้น อันนี้ลูกเวลานี่ไปสอบไปยังอันเลิกไปไหนไปไว้งั้นนั่นสำเร็จหมด
บ่ อีหลีบ่ โอ
อืม
อ่ะ
้หม้องใดพ่อ
หมออัน
นั่นน่ะสิงห์นะ
ครับ
เออ
สิงห์นี่ละ
อ
อืม
ื
ก็
รอห้ารอหก
ม
ก็คือว่าใครจะไปสอบไปอะไรก็
เออ
แม่นมื้อนั้นเขา
ได้
มาขอ
สอบอีหยังอั่นเขาสอบอีหยังเขาพากันลังเข้ามาวืนๆยามมื้อ
หมด
โอ
เช้า
เออ มื้อนั้นเขามาสอบกอพ้ออยู่นี่
ส้อบเออ เออหั่นล่ะ
<coughs> อืม
ซุมเขาไปราชภัฏเขาก็เข้ามาซุมมัน
เขามาขอบนไว้แม่นบ่ให้สอบ
ซุมมาท่าเขาก็มานั่นแม่น
แล้วเขาก็สำเร็จเหรอครับ
ติด
แม่น
เบ้
อ
ยขนืลุก
ม
เว้าก็ว่าว่าซุมเขาสิลงเลือกตั้งอยากย้ายหม้องหั้นหม้
อืม
โอ
องนี้คืออยากเลื่อน้ตำแหน่งสิเขาก็มา
ครับ
อื
มาเว้าก็ได้ก็
ก็เป็น
ม
สำเร็จ
เป็นที่พึ่งทางจิตใจนะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับ
มันเป็นที่พึ่งทางจิตใจหั้นล่ะ
คือจะ
อืม
มันก็สำเร็จจั่งซี้นะ
มีโต๊ะบูชาให้พร้อมเนาะ
ครับ
อืม
แม่เพชรเป็นหยังจั่งโทรบ่ติดน้อ
โอ๊ยโทรศัพท์แม่พังเด้อแจ้ง <laughs> แจ้งเลยว่าแม่ปิดโทรศัพท์แม่บ่ได้ปิดโทรศัพท์แต่ว่าโทรศัพท์แม่พังอยู่เนี่ย
เออ ติ
อืม
ว่าอยู่โทรปานใดก็บ่ติดแหม
ก็สิพู้นตั่วถ้าลูกรับเงินเขาสิอั่นได้ซื้อ
สิซื้อใหม่แม่นบ่เอามันถูกงวดนี้ล่ะ <laughs>
ซื้อใหม่ตั่ว ยังว่าอั่นสมปรารถนาเขาได้อั่นผู้หนึ่งว่าโทรมาว่าโอ๊ยเลขสามตัวแม่เข้าใครแน่เนาะซั้นบัดนี้แม่มาเฮ็ดเลขสามตัวสี่ดับแล้วบัดนี้เหลือแต่หนึ่งตัวเดียวหั้นดอกสี่
โอ้แม่แม่คัดเลขดับเลขหยังเรียบร้อย
เออบัดนี้บัดนี้เพิ่นว่านี่นี่ซุมแม่นี่บัดนี้เพิ่นว่าอั่น
เออ
โอ้ยบ่เห็นเอามาพี่
อั่น อ้อแม่ลืมอันนั้นแม่ลืมเอาอันสูตรเต็มมันห้าตัวมาให้เบิ่ง
อื
แม่คัดแม่คัดดับเดิบนี่คัดออกหมดแล้ว
ม
คัดออกหมดแล้ว
โอ้
ครับ
แต่ว่าศูนย์นี่ของแม่เด้อแม่แม่สิบอกแต่ว่ามันสิเข้าบ่เข้าบ่จัก
คือดีแท้ อืม
ศูนย์แม่ดับบนงวดนี้
ศูนย์ดับบน
แม่นบ่ หลักใดแม่
แม่น ฮ้วยแม่เพิ่นบ่ได้เบิ่งหลัก
ที่
บ่ได้เบิ่งหลัก
ที่ว่าสูตรนี้ปีนี้ยังไม่หลุดใช่ไหมครับแม่
เออ จ้ะ
โอ
ศูนย์ดับ้บน แต่ว่าอั่นล่างนี่สามดับหลักสิบสองดับหลักหน่วย
อืม
คันสิคันซื้อลอตเตอรี่อย่าเอาติดสองท้ายอย่าเอาติดสามเอออย่าเอาติดสามมันหลักสิบ
บ่สองบ่มาเลขท้าย <coughs> แม่คำนวณแล้ว
แต่เก่าอยู่อยู่แต่เก่าดับอยู่อยู่
อื
อืมดับอยู่ใช่ไหมแม่
ม
แต่เก่ามันมันมันเป็นหลักอยู่เดะแต่ว่าอันอันอันศูนย์นะแม่อั่นแม่ลืมว่าแม่อั่นเฮ็ดบนรึเฮ็ดอันทุกหลัก
ครับ
ดับบนศูนย์นะ แต่ว่าล่าง
ศูนย์ไม่มาบนนะคะ ดับนะคะสูตรแม่เพชร
ล่างนี่ แม่คิดว่าล่างสิมาศูนย์แม่คิดนะ
จ้ะ
ครับ
ศูนย์กับศูนย์สี่นั่นล่ะ
อืม อยู่อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้คือชุดเน้นใช่ไหมครับแม่
แม่น
ส่วนส่วนอันนี้ชุดสามตัวเหรอครับแม่
ชุดแน่น แม่นสามตัวแม่เลยตัดสี่ออกแต่ว่ามันก็เอาเอาก็ให้เอาน้อยให้หน้าสี่
โอ
ฟันดีบ่
แม่เฮ็ด
้
แม่เฮ็ดโอ้ยแม่บ่ค่อยได้นอนหลานไข้แฮงยากหลาย
อืม
ก็เลยไม่ได้ฝันเลย
มันมาอยู่นำพ่อนำแม่มันมันมาอยู่นำย่าอันนี้ก็จูงแขนเฮาไปหันอันนี้ก็จูงแขนเฮาไปนี่อันหลานนะ
<chuckles> หลานสาว
อืม
จ้า
<chuckles>
บัดนี้แม่ฝันดีบ่
มันเข้าประจำประจำแม่มาสังเกตเบิ่งแต่มาสังเกตเบิ่งปีนี่ล่ะ
อ่า
คือคือคืนหลังนี่บ่หลุดบนมาหลุดงวดบางหนึ่งน่ะบนแต่ว่า
บนไปออกล่าง
หาลางเทื่อมันเข้าบนมันบ่แม่นคันมันออกล่างมันสิเป็นตัวกลับมันเข้าบนล่างนี่เด้แต่ว่าตัวล่างนี่มันสิเป็นตัวกลับคู่เทีย
โอ้ อ๋อ มันมันมันเข้าแปดสองนะแม่เนาะ
จ้ามันเป็นมันเป็นตัวกลับคู่เทียงวดนั้นอันสี่หกนะมันก็เป็นอันมันมันออกสี่หกอ่ะมันก็เป็นหกสี่
เมื่อกี้เนาะ อืม ครับ อืม
ส่วนใหญ่ล่างนี่มิแต่มิแต่เป็นตัวกลับ
ครับ
บ่เป็นตัวตรงจักเที่ยแต่ว่าตัวบนนี่ตัวตรงอยู่
อืม
ก็คือว่า
เลขวิ่งมาตัวใดแม่
แม่นะ เลขวิ่งนะบนนะมาแปดกับสาม
จ้ะ วิ่งแปดกับสาม
ล่างมาศูนย์กับเจ็ด
คือคนมากันเยอะเลยเหรอครับคุณแม่
แม่นคนมาหลายนะ
ที่วัดเราเนี่ยครับ ตอนเนี้ยนะ
จนบ่มีหม้องสิจอดรถแต่ละมื้อนี่บ่ทันได้สวยซื่อๆเด้นะ
โอ้ โอ
ห้าโมงหกโม้งพุ่นแม่เขาได้เมียมื้อใดจนคนเวียด
อืม
แล้วแล้วคนที่เขาถูกสองล้านเข้ามาหรือยังครับแม่
อันยังบ่ทันได้อาจเขาสิมาจั่งซี้ก็บ่จักแต่เขาบ่ได้มาหาแม่นะเพราะว่าเขามาไหว้เขาเขามาไหว้มาขอเอง
โอ้เขามาขอเอง
เขามาไหว้เองขอเองเขาได้เขาได้นะเขาได้แล้วเขาค่อยไปลง TikTok ลงนั่น
อื
แต่ว่าว่าเพิ่นว่าวังอันนั้นนะเขาได้เลขอัน
ม ครับ
อิหยังบุเขาเขาขอเนี่ยล่ะจักเขาได้เงินมาแต่ไสเขาขอยามมื้อแลงสิล่ะ
ครับ
เดึกมาเขาเลยได้
เออ
เขาจ้างรถแห่มั่งเขาว่าสิหมดมือพุ่นล่ะ
สงสัยอันไปเพื่อนบ้าน
เพิ่นเลยบ่ให้
โอ้ถูก
มาในมื้อนั้นนั่นเขามาเนาะก็เลยถามแม่ว่าแม่อั่นอยากได้หวยลาวว่าซั่น
อืม
เขามาถามแม่เนาะ
อืม
แม่ก็เลยว่าไปหาไอ้จุกไอ้จุกก็บอกลาวคิวว่าซั่น
โอ
เขาไป้ขอเขาเลยได้สามตัวมื้อรุ่นมาเห็นแต่เขาเอาเงินมาให้แม่ถ้าแม่บอกว่าซั่นเขาถูกเขาถูกสี่หมื่นว่าซั่น
โอ
อืม
้
เขาได้สามตัวตรงๆ
เนี่ย ไอ้จุกเนี่ยแหละครับ
แม่น แม่น
อืม จะได้ไปขอกันบ้างทีนี้
ไอ้จุกนี่ถ้าคนถ้ามาขอนี่สิได้อยู่ประมาณสามงวด
โอ้
ต่อกันนะหลังจากนั้นล่ะ
ครับธูปธูปอันนี้เหรอครับคุณแม่
นี่ล่ะรูปนี่ล่ะ
โอ
รูป้กับรูปเพิ่นนั่นล่ะเนี่ยรูปไอ้จุกนั่นล่ะ
ครับ
สิได้อยู่ประมาณสามงวดเดียว
กุมารบ่ค่ะเพิ่นเอิ้นจุก
แม่นเออนั่นนะนั่นนะเจ้าจุกนั่นนะ
เป็นกุมารทอง
อืม
อื
อันให้ว่าสิได้อยู่งานสามงวดนี่แต่ว่าเพิ่นมักเพิ่นมักฮานอยเพิ่นมักลาว
ม ที่ที่เราย่างไปว่าหั้น
โอ
โอ้ แม่เอา
้
เอาผ้าปิดปากออกก็ได้ เอฟ ซี ว่าบ่ค่อยหูยินว่าซั้น <laughs>
<laughs> เห็นเห็นหน้าสวยๆคุณแม่ก่อน
เออเอา เอา เอา เอาชัดๆ อันเขามาถือกันได้ ได้หลายบ่เขามา เขามาบนอยู่นี่บ่แม่
จ้าเขามาบน
เขาส่วนมากคันเอาสิเอาเลขนี่ เอา เขาสิบนอยู่ไส
คันคันเอาเลขนี่ส่วนใหญ่ก็สิไปหาปู่กับย่าสิคิ้ว
ครับ
ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาที่อยู่ข้างศาลน่ะบ่
แล้วก็หา จ้า แต่ว่าถ้า
อืม
หวยลาวฮานอยนี่ไปหาไอ้จุกเนี่ย
โอ
โอ้
สิแม่น้ไอ้จุกนี่ได้สามตัวอาทิตย์บางหันเขามาทั้งสามมือมาเขาได้ทั้งสามมือเลย
ครับ
มีซุหม้อง
โอ้
เขาได้ทั้งสามมือเลย
<chuckles> ยังค่ะ
ว่าจะได้ไป
แต่ว่าบอกบอกเราเลย
ขอไอ้จุกแล้วนี่
บอกเราเลยว่าขอฮานอยขอลาวขอหยังบอกเรา
อืม
โอ้
ใหญ่ก็ได้อยู่
ไอ้จุกบ่ เลขใหญ่ เลขลอตเตอรี่ เลขรัฐบาลเราเดะ
รัฐบาลไปหาปู่กับย่า
โอ
นู่นน่ะ ตรงสระนู่นเหรอครับ
จ้า
้
แม่
เพิ่นไปขอในมื้อเพิ่นว่าเพิ่นได้สี่ศูนย์
อืม
ว้า
ขออันงวดนี้ละเพิ่นเอาไปขอได้สี่ศูนย์ไป
ครับได้ ได้สี่ศูนย์
อ
จุดมือหนึงเห็นสืองตัวสันนานั่นเราไปขอมือหนึงเห็นสองตัวเห็นสี่กับศูนย์ไปจุดมื้อเช้านี้ได้แต่ศูนย์ตัวเดียวเพิ่นเลยซื้อสี่ศูนย์
ม อืม อืม
โอ
อื
แต่
้
ม
ว่าในหันของแม่ก็คิดคิดว่าอยู่
ครับ
เออ ๆ
คิดว่าสิมีศูนย์อยู่ล่างนะ
อืมอ
อ
แต่ว่าบืนดั
ม
ืม
บ
ครับ
บนดับศูนย์
แต่ว่ามาล่างแม่นบ่
จ้าแม่คิดว่า
คือในสูตรของแม่เพชรเลย
มันมันเข้าในอันนั้นอยู่แต่ว่างวดนี้เป็นจั่งใดแม่คิดว่าสูตรแม่เข้า
เข้าอีกแล้ว
อื
แม่นแม่คิดว่ามันสิเข้าบน
ม
เออ
งวดเนี่ยแต่ว่าอั่นกลับกันกลับไว้จักหน่อย
ครับ
อืมๆ
ก็คือว่าปีหกเจ็ดเนี่ยของแม่ยังไม่หลุดเลย
หลุดบางหนึ่งหันละบน
อ๋อ แต่ว่ามันมาเข้าล่าง
มาเข้าล่าง
แม่นเพราะว่ามันเข้าบนล่างมาสามงวดต่อกันแล้วงวด
ก็ถือว่ายังยังไม่หลุดนะแม่
กันบน
บางหนึ่งหันมัน
อ๋อ
ล่าง
เลยบ่เข้าบน
ก็คือว่าแปดสองงวดเมื่อกี้ก็เข้าอยู่แต่ว่ามันไม่เข้าบน
แม่น แม่น
แม่แม่ก็ว่าหลุดใช่ไหม โอ้
อืมๆ
แม่น
อันแต่ว่าให้ทางที่
แต่ว่าเข้าล่างอยู่
เข้าล่าง
ดีเนาะ กันบนกับล่างเนาะแม่เนาะ
แม่นสมมุติว่านั้นเราก็ซื้อบนหลายแล้วเราก็ซื้อล่างน้อย
อืม
แต่ว่าก็กลับไปจักหน่อยเพราะว่าล่างคันมันลงล่างมันเป็นตัวกลับคุเที่ย
ครับ
อืม
อ
โอ้
ื
บนล่าง
ม
แต่คันเราได้ตัวเจาะแม่นแม่นนี่เราก็เอาบนล่างได้เนาะแม่
แม่นแต่ว่าคันเราซื้อหมดซุโตจั่งซี้ก็บ่หมดหลายคันเราบ่ไปซื้อตัวอื่น
อันนี้เพิ่นเอิ้นวัดอิหยังเกาะ
วัดป่าดอนพุ
ต้องว่าวัด
อืม ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่เพชรนะครับเนาะ เป็นชุดสามตัวกับชุดสองตัวนะครับผม นะครับ หนึ่งปียังไม่หลุดนะครับ คุณแม่บอกว่าหลุดนะครับ หลุด หลุดคือมันมาออกล่าง คุณแม่ก็ว่าหลุดนะครับเนาะ แต่จริงๆแล้วถ้าสลับไปสลับมามันก็ไม่หลุดนะคุณแม่ งวดเมื่อกี้ก็ให้แปดสองสองแปดอยู่นะครับเนาะ ครับ ยังไงก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางของแม่เพชรนะครับผม นี่นะครับ คนมากันแน่นวัดเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ